Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show.
ครับเขาเรียกว่า
จับตาดูดีครับ ไวมากจนมองไม่เห็น
สมัยก่อนเขาเรียกอะไรฮะตีดาบหรือตีมวยเนี่ยเขาเรียกตีมวย
ตีมวย
ถ้าดาบนี่คืออะไร
ตีดาบ
ตีดาบนะฮะ
กันนะครับโดยใช้ชั้นเชิงอันนี้จะใช้ชั้นเชิงนะครับ
เรียกว่า สถานที่จำกัดนะฮะก็
ที่ไว้
ต้อง หลบหลีกนะฟันกันในพื้นที่จำกัดนะพื้นที่จำกัด โอ้โหดูจังหวะ
ขาไปแล้วครับหนึ่งดอก
จังหวะยิงเพชรในระยะ ใกล้มากนะฮะคุณมิก
นะครับ ใช่
นี่ถือว่าระยะ เข้าถึงตัวเลยนะครับ
เข้าถึงตัวได้นะครับ
ครับมันไม่ห่างนะคุณมิกนะ
ครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์นะครับของพี่ทั้งสองก็คือประสบการณ์สูง นะครับดูจะใช้ความไวเยอะมากนะครับต้องสายตาต้องดี
ครับมีแย่มีแย่
นะครับ
มีหลบ
มีการหลอกมีแย่
โอ้ ดูดีๆนะ
นะครับ แล้วเสียงดังโป๊กนี่คือใช่นะครับ
กระทบไม้
ตอนยกไม้ครับ
กระทบไม้ นะ ด้วยสถานที่ก็หนีไปไหนไม่ได้นะต้องวนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ในพื้นที่จำกัดนะครับเราก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ใครที่ฝึกสองมือเนี่ยก็จะมือ จะรู้จะทราบแล้วว่า
โอ้โหเลือดอาบเลย
เลือดอาบไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ฮะ
ปัด
ปาดคอแล้วนะโอ้โหอย่างรวดเร็ว
ครับนะครับทุกชีวิตขึ้นมาใหม่ครับมาอีกรอบ
ครับ ใครที่ฝึกดาบมาก็พอจะทราบนะครับว่าในระยะนี้เนี่ยอันตรายทีเดียวนะฮะ
คือจะใกล้กันนะครับเราก็จะชิงเรียกชิงคมกันนะครับ
ใกล้ๆกันนะ คุณคมนะไอเราหลบตรงนี้ยังเสียวนะกลัวแกหลุดมา
เรา ก็ไม่ควรพูดมากนะครับ ครับ
เรียกว่าสนามนี้ไม่มีใครถอยเลยไม่มีใครถอยเลย เรียกว่าสนามนี้ไม่มีใคร ถอยเลย เรียกว่าสนามนี้ไม่มีใคร ถอยเลย เรียกว่าสนามนี้ไม่มีใครถอยเลยไม่มีใครถอยเลย
น่าจะสู้ได้นะครับสู้ได้นะครับอันนี้โอ้สุดยอด
โอเคครับขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
ผม